มาโน่โพลกิ้งเก่งไหม และทำไมกฤษดากาแมนต้องเล่นเซนเตอร์ วันนี้ผมจะมาให้คำตอบกับเรื่องนี้กันนะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้ รวมไปถึงบริษัท เอ ไอ Striker นะครับ บริษัทนำเข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ กับแบรนด์แรกครับที่เรานำเข้ามาก็คือแบรนด์ Be Quiet นะครับ ใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลม ระบายความร้อนคอมพิวเตอร์ รวมไปถึงเคสหรือว่า power supply นะครับ ก็ฝากไว้กันด้วยกับ Be Quiet โดย เอ ไอ Striker หาซื้อได้แล้วตามร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศนะครับ มา มาคุยกันเลยนะครับ โอ้โห ถือว่าในช่วงหลังจากที่ความจริงไม่ใช่แค่หลังจากที่เราแพ้จีนในบ้านนะครับ คำถามนี้ก็มีคนถามผมเข้ามาหลายต่อหลายคนนะครับ แล้วก็ยิ่งหลังจากเกมที่แพ้จีนเนี่ย หนึ่งในคำถามถ้าจะคุยเรื่องฟุตบอลไทย ผมก็จะโดนคำถามหลักๆ เช่น มาโน่โพลกิ้งเก่งจริงไหมพี่ กฤษดากาแมนทำไมต้องเล่นกองหลัง ทำไมผู้เล่นอย่าง สุภโชคต้องไปเล่นตัวรุกทางฝั่งขวา ทำไมสุพนัทต้องเล่นหน้าเป้า ทำไมตำแหน่งที่ยืนมันดูไม่เหมือนกับตำแหน่งที่เล่นกับสโมสร อันนี้ก็คือสิ่งที่หลายๆคนสงสัย แล้วแน่นอนละครับ พอผลการแข่งขันมันไม่ได้ตามต้องการขึ้นมา เรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องนี้ก็กลายเป็นเครื่องหมายคำถามตัวโตๆสำหรับตัวของมาโน่โพลกิ้งนะครับ วันนี้จากที่ผมก็ต้องบอกว่า จะบอกว่ารู้จักมักจีเป็นการส่วนตัว ก็ใช้คำว่าเป็นคนที่เราก็ติดตามมาโน่มานาน เราก็พอจะได้มีโอกาสพูดคุยกับทั้งคนรอบข้างกับตัวมาโน่บ้างนิดหน่อยนะครับดังนั้นถามก่อนว่ากับคำถามแรกตอบให้ก่อนไม่ใช่ถามก่อน ตอบให้ก่อนว่ามาโน่โพลกิ้งเก่งไหม ผมก็จะถามกลับไปแบบนี้กับทุกคนที่ถามคำถามนี้ว่าคำว่าเก่งของคุณมันต้องระดับไหน คำว่าเก่งของแต่ละคนมาตรฐานไม่เท่ากันนะครับสำหรับความเก่งของมาโน่แน่นอนเป็นกุนซือระดับผมใช้คำว่าระดับ ดีคนหนึ่งในวงการฟุตบอลไทย แต่ถามว่าเป็นยอดโค้ชที่โอ้โหประเทศไทยเราไม่เคยมีโค้ชเก่งขนาดนี้มาก่อน ไม่ไม่ใช่มาโน่แน่นอนนะครับมาโน่ไม่ได้อยู่ในระดับที่เป็นยอดโค้ชที่ประเทศไทยเราไม่เคยมีมาก่อน ถ้าคุณมองว่าเก่งมันต้องไประดับนั้นมาโน่ไม่ถึงแน่นอนนะครับ มาโน่ก็เป็นโค้ชที่ดีคนหนึ่งเป็นโค้ชที่สไตล์การเล่น ชอบเล่นเกมรุกชอบที่จะให้อิสระกับผู้เล่น ในการทำเกมรุกเวลาทำทีมจุดสำคัญของมาโน่ที่ ทำได้ดีมาโดยตลอดก็คือการประสานกับผู้เล่นการเข้าใจตัวผู้เล่นแล้วก็ให้ผู้เล่นได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้เยอะที่สุดดังนั้นวิธีการของมาโน่ในการทำงานก็จะพยายามสื่อสารกับนักฟุตบอลเยอะนี่คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นของมาโน่โพลกิ้งดังนั้น หลายๆคนที่ได้ร่วมงานกับมาโน่แล้วเป็นคนที่มาโน่ใช้งานเนี่ยก็จะ รักแล้วก็ชอบวิธีการทำงานแบบนี้แน่นอนแหละครับในการนะ ทำงานอะไรก็ตามถ้าเราได้อิสระเราได้เขาเรียกว่ามีการปรึกษากัน เราก็ทำงานอย่างมีความสุขนั่นคือสิ่งที่มาโน่ได้ใจผู้เล่นหลายๆคนที่เขาเคยทำงานด้วยสำหรับคนที่เขาใช้นะเราก็ต้องแยกก่อนว่าคนที่มาโน่ไม่ใช้ก็แน่นอนแหละก็ต้องไม่พอใจมาโน่แหละเอ้ยทำไมถึงไม่ใช้ผมทำไม อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเกิดขึ้นไม่ใช่แค่มาโน่ครับโค้ชทุกคนในโลกนี้ก็ต้องมีทั้งกลุ่มคนที่เห็นด้วยแล้วก็กลุ่มคนที่เขาไม่ใช้งานเนี่ยก็จะรู้สึก ไม่ค่อยโอเคกับโค้ชอันนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้วสำหรับสองกลุ่ม ถ้าถามว่ามาโน่เทียบกับมาซาทาดะอิชิอิก็ต้องยอมรับว่า มันคนละเกรดกันผมใช้คำนี้นะฮะมาซาทาดะอิชิอินั่นคือคือระดับโค้ชที่พาทีม บุรีรัมย์เอาแค่เมืองไทยพอนะเป็นทริปเปิลแชมป์สองปีอย่างเงี้ยทั้งที่มาโน่กับ ทีมสโมสรเนี่ยยังไม่เคยประสบความสำเร็จด้วยซ้ำไป อันเนี้ยถ้ามองถึงเรื่องของการประสบความสำเร็จก็ยังเป็นรองมาซาดะอิชิอิส่วนเรื่ององค์ความรู้เรื่องความสามารถเรื่องการจัดการก็ต้องยอมรับครับว่าอิชิอิก็คือระดับกุนซือระดับอ๋องในวงการฟุตบอลญี่ปุ่นซึ่งก็ แน่นอนผมว่าการจัดการต่างๆเนี่ยก็คงจะอยู่ในคุณภาพที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ส่วนเรื่องความเก่งก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าคุณก็ต้องมองว่าเก่งสำหรับคุณเนี่ยมันเกรดอยู่ตรงไหนมาโน่เก่งหรือเปล่ามันก็ต้องดูที่คุณว่า มองว่าเก่งยังไงถึงจะเก่งนะฮะ ในขณะที่ผมบอกไปแล้วว่าวิธีการทำงานของมาโน่เป็นแบบไหน ถ้า กับคำถามต่อมาว่าทำไมกฤษดากาแมนต้องเล่นเซนเตอร์ นี่คือสิ่งที่ ชัดเจนที่สุดนะครับว่าวิธีการทำงานของมาโน่โพกิ้ง คือฟุตบอลเล่นเกมรุกฟุตบอลเล่นบอลจากเท้าสู่เท้าฟุตบอลที่พยายามสร้างเกมจากแนวรับดังนั้นความสำคัญของโค้ชที่มี ความชอบในการทำฟุตบอลแบบนี้สิ่งแรกที่เขาต้องคิดคือกองหลังมันต้องออกบอลได้ ดังนั้นผู้เล่นที่จะมาเล่นกองหลังให้กับมาโน่โพกิ้งก็ต้องเป็นคนที่ออกบอลได้นี่คือโจทย์แรกที่มาโน่คิด ดังนั้นผู้เล่นหลายๆคนที่โดนตัดออกจากทีมไปผมบอกได้เลยอย่างเจ้าเชนสุพรรณทองสงเนี่ย ถ้าเทียบกับการออกบอลในเรื่องของการออกบอลเนี่ยสุพรรณทองสงเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้มีจุดเด่นในเรื่องของการออกบอล ดังนั้น เรามองถึงเซนเตอร์คนอื่นๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบันของทีมชาติไทยเนี่ยคนที่ออกบอลเก่งแน่นอนละครับฟุตบอลไทยก็ยังไม่ได้เป็นฟุตบอลที่ผมใช้คำว่า สร้างเกมจากแนวรับดังนั้นผู้เล่นที่ถูกฝึกเข้ามาที่เป็นตัวหลักในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีน้อยคนนักที่เล่นด้วยเท้าออกบอลดีๆดังนั้นตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์ที่เล่นด้วยเท้าแล้วออกบอลดีๆมีน้อย แล้วกฤษดากาแมนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าเล่นเซนเตอร์ไม่ได้นะครับเขาเล่นเซนเตอร์ได้ดังนั้น โจทย์แรกคนแรกที่จะตอบโจทย์มาโน่โพกิ้งก็คือกฤษดากาแมน ถามผมมีโอกาสไหมถ้ากฤษดาจะขึ้นไปเล่นกลางกับฟุตบอลที่มาโน่ถ้าต้องการผมใช้คำนี้ถ้าต้องการสู้ถ้าต้องการเล่นการสร้างเกมจากแนวรับขึ้นมา เขาเลือกกฤษดากาแมนเป็นเซนเตอร์แน่ๆนอกจากจะมีแนวรับที่ออกบอลด้วยเท้าดีมากๆเขาถึงจะมองกฤษดากาแมนในตำแหน่งอื่นเพื่อมันจะทำให้ทีมโดยรวมได้ประโยชน์แต่คุณดูกลางของทีมชาติไทยตอนนี้สิโอ้โหยิ่งกลางตรงกลางเนี่ยแทบจะเหยียบกันตายอ่ะมีตัวดีๆหลายต่อหลายคนที่ทำได้ดีมากๆในการเล่นตำแหน่งตรงนี้เพราะนั้นการถอยกฤษดาลงมาเล่นเซนเตอร์สำหรับผม ถูกผิดแล้วแต่คุณจะคิดแต่ในมุมของโค้ชที่เขาชอบวิธีการเล่นแบบนี้กฤษดากาแมนคือตัวเลือกตัวเลือกแรกๆที่อยากจะใช้งาน ในขณะที่ พรรษาก็ถือว่าเป็นคนที่ออกบอลด้วยเท้าดีอยู่แล้ว ก็เป็นตัวที่จะจับมาคู่กับกฤษดา มีคนถามถึงสุพรรณ ผมเปรียบเทียบเลยสุพรรณกับทอมเบียทำไมมาโน่เลือกจะตัดสุพรรณทำไมเก็บทอมเบียไว้ทั้งๆที่ ซีซั่นนี้ทอมเบีย แทบจะไม่ลงสนามให้กับแบงคอกยูไนเต็ดเลย ต้องเข้าใจอย่างนี้ครับ มุมของโค้ชผมไม่ได้บอกว่าถูกผิดนะผมจะว่ามุมของมาโน่แล้วกัน มุมของมาโน่รวมไปถึงคนที่ต้องใช้คำว่าอะไรคนที่อยู่กับสุพรรณคนที่อยู่กับทอมเบีย ไม่ได้อยู่แบบผิวเผินนะคืออยู่แบบรู้สไตล์ของทั้งคู่ก็ยอมรับตรงกันหนึ่งเรื่องว่าถ้าเทียบศักยภาพของสุพรรณกับทอมเบียหนึ่งทอมเบียแข็งแกร่งกว่า สอง ทอมเบียออกบอลด้วยเท้าดีกว่าสุพรรณมากๆสามทอมเบียเร็วกว่าพูดได้ง่ายถ้าเทียบทอมเบียกับสุพรรณ ทอมเบียดีกว่าสุพรรณทุกอย่าง ก็ด้วยความที่เป็นสรีระลูกครึ่งด้วยอะไรอย่างนี้ถูกไหม ดังนั้นประเด็นเนี้ย ก็ ยึดตรงนี้ไว้ว่าเอ้ยจริงๆทอมเบียผมใช้จริงๆทอมเบีย มีช่วงเวลาที่ดีแล้วก็เขาเรียกว่าศักยภาพในตัวทอมเบียดีกว่าสุพรรณโอเคความสดในปีนี้เป็นของสุพรรณจริงอันนี้ผมไม่เถียงว่าปีนี้สุพรรณเล่นกับ บี ยู ได้ดีมากเรียกได้ว่า โค้ชแบนไม่กล้าเปลี่ยนอ่ะอ่าเอางี้เพราะว่าตอนแรก บี ยู เนี่ยถ้าถามว่าใครเป็นตัวจริงเนี่ยหลักๆก็ต้องเป็นทอมเบียเป็นตัวจริงแหละแต่สุพรรณได้โอกาสก่อนเพราะช่วงต้นซีซั่นน่ะทอมเบียติดโทษแบน และสุพรรณเล่นแก้ไขปัญหาที่ตัวเองเคยผิดพลาดมาในอดีต การพลาดแล้วทีมเสียประตูอะไรแบบเนี้ย สุพรรณทำได้ดีปรับปรุงมาได้ดีในฤดูกาลนี้ทำให้ ทอมเบียก็ไม่สามารถเบียด สุพรรณได้เพราะสตาฟโค้ช ไม่เขาเรียกว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้องเอาสุพรรณออกเพราะสุพรรณยังไม่มีข้อผิดพลาดทำได้ดีอยู่เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าในแบงคอกฤดูกาลนี้สุพรรณก็เล่นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง กลับมามองในมองในมุมของมาโน่มาโน่รู้จักทอมเบียร์มานานครับมาโน่รู้ศักยภาพในตัวทอมเบียร์อยู่แล้วแล้วทอมเบียร์ก็ไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บอะไรร่างกายก็สมบูรณ์แค่ปีนี้ไม่มีแค่ซีซั่นนี้ไม่ได้เล่นต่อเนื่องดังนั้นมุมของมาโน่ ผิดถูกไม่รู้นะแล้วแต่คุณจะคิดผมแค่อธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น มาโน่ก็คงจะคิดว่าก็เขารู้อยู่แล้วนี่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยทอมเบียร์ดีกว่าแล้วสุพรรณเป็นคนที่ไม่ใช่สไตล์ที่มาโน่ชอบก็คือสุพรรณเป็นคนที่ออกบอลด้วยเท้าไม่ดี ก็เลยทำให้ มาโน่เลือกใครสักคนหนึ่งเขาก็ต้องเลือกคนผมใช้ว่าคนรู้มือคนที่รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยศักยภาพในตัวมีนะเล่นในแบบที่เขาต้องการได้นะ ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงเลือกทอมเบียร์ก่อนสุพรรณ นี่คือสิ่งที่ เป็นข้อมูลความจริงนะครับแต่คุณก็คุณก็คิดต่อแล้วกันว่ามันจริงมันไม่จริงมันใช่มันไม่ใช่มันถูกต้องมันผิดมันก็แสดงออกมา ด้วยผลการแข่งขันอยู่แล้วแหละก็ไม่รู้มันก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นสุพรรณทีมเราอาจจะชนะก็ได้หรืออาจจะแพ้มากกว่าเดิมก็ได้ก็ไม่รู้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องพวกนี้ ส่วนตำแหน่งอื่นๆอย่างกองหน้าทำไมเป็นสุพนัท ทำไมไม่ไม่เอาสุพนัทเล่นปีกขวา อันนี้ก็เป็นความชอบของมาโน่อยู่แล้วมาโน่บอกผม มาก่อนหน้านี้ตั้งแต่บุ้ยเจ็บ ย้อนไปบุ้ยเจ็บข่าวออกมา ตอนที่เรากลับมาจากจอร์เจียถูกไหมผมว่าก็น่าจะเดือนกว่าแล้วมั้ง ก็ชัดเจนมาโน่บอกผมตั้งแต่วันนั้นอยู่แล้วว่าเขาจะมองสุพนัทเหมือนตาเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนมุ้ย อันนี้คือสิ่งที่มาโน่คิดอยู่แล้วว่าเออเขามองว่ากองหน้าของทีมชาติไทยที่ต่อจากมุ้ยเนี่ยก็ควรจะเป็นสุพนัทเหมือนตาซึ่งไม่ใช่แค่มาโน่มองคนเดียวนะครับ โค้ชหลายคนที่ผมเคยคุยด้วยถามว่ากองหน้าคนต่อไปที่ทีมชาติไทยจะฝากผีฝากไข้ได้คือใครทุกคนตอบเหมือนกันหมดก็คือสุพนัทเหมือนตาเพราะนั้น นี่คือจุดที่มาโน่เลือกสุพนัทเหมือนตาไปเป็นกองหน้าตัวเป้าในขณะที่ สุภโชคสารชาติทำไมเล่นทางขวาทั้งๆที่ปกติอยู่ในเจลีก หรือว่าที่เราคุ้นตาก็อยู่ทางซ้าย อันเนี้ย ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าบดินทร์ผาลาในการเล่นกับมาโน่โพกิ้ง ในทีมชาติไทย บดินทร์เป็นคนที่ทำผลงานได้ดีมาตลอดกับ การทำงานของมาโน่โพกิ้ง ดังนั้น ผมว่ามาโน่ก็ไม่แปลกที่มาโน่จะยึดว่าบดินทร์ ยืนขวาก่อน ขอไปยืนซ้ายก่อนแล้ว คนอื่นก็ต้องพยายามก็ตำแหน่งทางขวามันว่างอ่ะหรือว่าคุณจะเอาปีกขวาคนอื่นแล้วคุณไม่ใช้เจ้าเช็คเลยอ่ะมันก็กระไรอยู่ถูกไหมนั้นก็ก็มีเช็คลงในตำแหน่งทางขวาซึ่งผมว่าก็ก็เป็นการตัดสินใจได้มีเหตุผลรองรับแต่ผลการแข่งขันก็อย่างที่เห็นไป ถามผม มาโน่โพกิ้งควรจะโดนปลดไหม ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าสัญญาของมาโน่จบแค่เอเชียนคัพ โอเคมาโน่ทำในสิ่งที่ โค้ช ทั่วไป หรือว่าคนที่ตั้งความหวังไว้เนี่ยเขาทำได้ตามเป้ามาโดยตลอด เข้ามาครั้งแรกรับงาน อาเซียนคัพแบบที่ต้องเป็นแชมป์แบบที่ตัวเต็มมาโน่เขาทำได้ อาเซียนคัพครั้งที่สองตัวไม่เต็มมาโน่ก็ยังพาทีมเป็นแชมป์ได้โอเคแหละอาจจะมีการหลายคนตั้งข้อสังเกตการเจอกับทีมนอกอาเซียน ทำผลงานได้ไม่ดีอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ก็มันไม่ดีจริงอะแต่ มันก็หาคนไทยหรือว่าโค้ชที่มาทำทีมชาติไทยแล้วทำผลงานไปสู้ในระดับเอเชีย ได้ ยากเหมือนกันนะ อ่า ถามว่ามาโน่ก็มีเกมที่ดีนะไม่ใช่ว่าแพ้แล้วมันเกมไม่ดีมันก็มีเกมที่ดีมันก็มีเกมที่โอเคบางครั้งตัวไม่พร้อมหรือว่าส่งชุดสองลงไปเล่นมันก็มีคล้าๆกันไปดังนั้นผมก็อยากจะบอกแค่คำนี้ว่า เราหาโค้ชที่ ไปสู้กับทีมระดับเอเชียยาก ดังนั้นผมก็อยู่ในฝ่ายที่ผมไม่ได้บอกว่ามาโน่ควรจะต้องคุมทีมต่อไปยาวๆนะครับ แต่มาโน่มีสัญญา เคารพสัญญาที่มีกับมาโน่โพกิ้ง ในกรณีที่ผมไม่รู้เกมกับสิงคโปร์เป็นไงนะเกมสิงคโปร์เราต้องชนะนะครับโอเคถ้าเกมกับสิงคโปร์เราแพ้ แน่นอนมันคือผลงานที่น่าผิดหวังซึ่งผมก็คงอยู่ในฝ่ายที่เฮ้ย ถ้าจะพิจารณามาโน่นะหลังเกมสิงคโปร์แล้วเราแพ้เฮ้ยผมว่า ก็ ก็มีเหตุผลพอที่จะเปลี่ยนแปลงโค้ชแต่ถ้ามาโน่โพกิ้งทำทีมชนะสิงคโปร์ขึ้นมา เฮ้ย มันก็คือบอลแพ้จีนมันแพ้ได้คือการแพ้จีนเนี่ย คุณเสียพรรษาในประตูแรก พรรษาเจ็บมาสองสามรอบแต่เจ้าตัวคิดว่าไหวจนสุดท้ายโดนดักบอลลูกนั้นแล้วพรรษาสปรินต์ไปไม่ได้เพราะตัวเองเจ็บ มันโชคร้ายไหมล่ะ ประตูที่สองที่เสีย เจเจ็บ เปลี่ยนตัวครั้งสุดท้ายตอนแรกจะเปลี่ยนสามคนเพราะมันเปลี่ยนได้ห้าถูกไหมจะเปลี่ยนสามคนไม่มีเจแต่เจเจ็บ ระหว่างนั้นก็ต้องพยายามเปลี่ยนไอ้คนที่สามอ่ะเอาออกเพื่อจะเอาเจลงเปลี่ยนเจแทนก็ต้องมีการปรับหมากกันใหม่ใช้เวลาอยู่เล็กน้อยและทีมเสียประตูในช่วงที่เจเจ็บ โชคร้ายไหม เฮ้ยผมว่า ผมว่าเกมมันโชคร้ายนะอ่ะแต่สิ่งที่มาโน่ทำผิดก็ต้องยอมรับว่าการเลือก วิธีการเล่นในช่วงท้ายเขาอาจจะ เร่งไปหน่อยลูกทีมอาจจะทำผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าฝนตกสนามมันไม่โอเคด้วยหรือเปล่าตอนนั้น แล้วการเร่งจนเกินไปมันไม่เป็นเกมทั้งที่ช่วงแรกของเกมโอ้โหไทยเราพยายามเล่นต่อบอลพยายาม สร้างพื้นที่ใน แดนสุดท้ายของคู่ต่อสู้แทบจะไม่ cross เลยแทงทะลุช่องทางซึ่งทำให้ดีตลอดแต่มีในช่วงท้ายนี่แหละ ผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับมาโน่รวมไปถึงผู้เล่นในทีมของเราที่พยายามโยนเยอะไปหน่อย มันก็เลยทำให้เป็นอย่างที่เห็นเพราะนั้น นี่คือภาพรวมที่เอามาอธิบายให้ฟังนะครับแต่ว่าอนาคตของมาโน่เป็นไงมันก็มันก็คงอยู่ที่ผู้บริหารแหละว่าเป็นยังไงแต่ผมก็ยังอยู่ในข่ายที่ผม จะตัดสินมาโน่ถ้าเป็นผมเป็นผู้บริหารนะจะตัดสินมาโน่หลังเจอกับสิงคโปร์ แต่ถ้าฟอร์มแบบนี้ อ่าถ้าถ้าชนะอะไรนี้ ถ้าชนะสิงคโปร์ในเกมที่ดี ผมจะให้โอกาสมาโน่ต่อเพราะมันก็เหลือแค่อาเซียนอาเอเชียนคัพช่วง ต้นปี ถูกไหมแล้วอีกอย่างคือเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลง นายกสมาคมในช่วงต้นปีด้วยก็ให้กลุ่มใหม่มาดูว่าจะเป็นใครเป็นโค้ชต่อแต่ ถ้า มาโน่แพ้สิงคโปร์ ผมจะหาโค้ช ชั่วคราวเพื่อจะเข้ามาทำงานในช่วง อาเซียนคัพในช่วงเอเชียนคัพไม่รู้จะเป็นใครใจผมเนี่ยไอ้ทัวร์นาเมนต์แบบนี้ผมเชียร์โค้ชเตี้ยด้วยซ้ำไปเอาโค้ชเตี้ยไปลุยเลย รับรองว่า น่าจะมันแน่นอน นะแล้ว พอจบ เอเชียนคัพผู้บริหารชุดใหม่มาคุณก็มาเตรียมจะใช้ใครเป็นโค้ชในฟุตบอลโลกที่เหลืออยู่อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารชุดใหม่ผมมองภาพรวมประมาณนี้ก็นี่แหละครับเรื่องของฟุตบอลไทยมาคุยกันอย่าลืมครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยแล้วโอกาสหน้ามาคุยกันใหม่สวัสดีครับ